เอาไงดีวะเนี่ยเล่นแรงเป็นบ้าเลยน่ะเสื้อแบบนั้นน่ะพวกชินโคแหงเลย ทำไงดีบอกตำรวจดีมา เฮ้ยแต่ฉันว่าอย่าเข้าไปยุ่งเรื่องของเด็กชินโคเลยนะเว้ยถ้าปล่อยทิ้งไว้อะไอเด็กนักเรียนสองคนนั่นอาจจะถึงตายก็ได้นะเว้ย งั้นไปบอกคนอื่นให้ไปบอกตำรวจต่อดีไหมเออนั่นสินะ <laughs> ไปกันเถอะเออเออเฮ้ยเฮ้ยไปกันเถอะเร็วเข้าเอบิฮาร่าครับ ไอ้ขอคืนนะเว้ยเออกุญแจมือเนี่ยของรุ่นพี่ฉันจิกมาจากตำรวจมาอีกทีนะเว้ย ยังต้องมอบให้รุ่นน้องต่อๆไปอยู่ เออ ไอ้พวกงี่เง่าเอ้ยเออเออ เฮ้ยอะ อะไรเนี่ยมากันแล้วเหรอเฮ้ย มาซึมุระ อิชิมัสึ มาซึมุระอิชิมัสึเออ Maeda เหรออืม อยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้วร่านนักนะเว้ยแกเนี่ยอีจะมากเกินไปแล้วอี ฉันจะขยี้แกให้เละเป็นโจ๊กเลย <laughs> สำเนียงคันไซอย่างนั้นเหรอคิดว่าทำเท่โชว์เจ๋งอย่างนั้นเซ่เข้ามาเลยเว้ยอี จ๋าแกตายอีชั่วเอ้ยอีบ้าอีจ๋า ชั่ว อ่ะอ่ะชั่วอีอ่ะอ่ะเฮ้ยเอ้ยมันล็อกเหรอ หน่อยแน่ อีชั่วเออ อีแก เออเออเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ่ะอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ยเอากุญแจมือมาใส่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเชื่อ ไม่น่าพลาดเลยอี เออคุณ Maeda ครับอ่ะฮะไอ้กลวกนั่นมันคิดเล่นอะไรแผลงๆว่ะเอาออกให้ทีสิเอบิฮาร่า ของแค่นี้เฮ้ยว่ะ <laughs> เดี๋ยวแกได้เละแน่อีกนิดเดียวครับ อ่ะ อ่ะเอ๋เออเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยแกทำอะไรเนี่ยเอบิฮาร่า ผมบอกแล้วไงครับว่าหมอนั่นน่ะมันเป็นศัตรูของผมนะคุณ Maeda นี่แก บ้าไปแล้วหรือไงเนี่ยอืม ไอ้บ้าเอ้ยรีบปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะเว้ย หลุดไปแล้วก็ฉันเอาแกตายแน่เอบิฮาร่า อืม อะไรของแกวะยังไม่เข็ดอีกหรือไงเนี่ยฮะไอ้กลวกเอ้ยอืม จ้าชั่วอี เอบิฮาร่า โรงเรียนมัธยมชินโค ไอ้ทำไงกับแม่นั่นดีวะเนี่ยฮะเอาไงดีวะ เฮ้ยก็ต้องรอจนกว่าคุณแซลลี่จะมาสิ ไม่รู้ว่าแซลลี่จะจัดการกับแม่นี่ยังไงนะ ถ้าถูกใจจะไปเหลือเลย <laughs> แล้วถ้าไม่ถูกใจเราเฮ้ยมันก็เสร็จฉันสิวันนี้แบบนั้นน่ะเฮ้ยฉันต่างหากเล่า เอ้ยตามคิวสิวะตามคิวเฮ้ยอะไรเนี่ย เอ้ย โธ่เอ้ยใครก็ได้เนี่ยรับสักคนสิวะ เอ้ยหายหัวไปไหนกันหมดวันนี้ เฮ้ย แล้วคนที่เรารู้เบอร์โทรศัพท์ก็เหลือแค่ นากายิมะเท่านั้นเหรอเฮ้ยบ้าชะมัดเสงเว้ย เฮ้ยชั่ว ไอ้บ้าเอ้ย อี กุญแจมือบ้านี่อี ปล่อยสิวะ เออ เออ ไอ้บ้าเอ้ยแย่งกุญแจมาให้ฉันหน่อยสิแล้วเข้าเฮ้ย เออ เออ ไม่ได้ครับเอออะไรเนี่ย อ้าวลุกขึ้นมาเซ จะสอนให้รู้ว่าระดับมันต่างกันเนี่ยมันเป็นยังไงเออชั่ว จ้าชั่ว หยุดนะเว้ย ชั่วเชื่อเชื่อ ฮิโรโตะ มาสึมุระ อิชิมาสึ อีชั่ว เข่าลอย อ่ะฮะ เอออี จ้าชั่วเอออ่า อ่า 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 อ่าสำเร็จแล้วเหรอไอ้บ้าเอ้ยแกคิดจะซ้อยมันคนเดียวหรือไงเนี่ยเอากุญแจมาให้ฉันสิแล้วเข้า ยังหรอกครับ มันหลังจากนี้ต่างหากเราอะอะไรนะ เออ ฉันจะเล่นแกให้หนักเลย หงายขึ้นมาสิอืมเอออีโชอา เออเฮ้ยมันใช้แป๊บเหล็กตีเหรอ เอออ่า ไอ้โง่เอ้ยเออจ้าชั่วเฮ้ยไอ้บ้านี่ อ่าคอมเลยเฮ้ยบ้าแล้วตายซะเถอะแก เชื่อ <laughs> เออฉันจะฆ่าฉันจะฆ่าแกให้ตายไปเลย ไอ้พวกโง่เง่าเสือกบ้ามาลงมือกับพวกเรา ใครดูถูกพวกเรามันจะต้องตาย ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีไหนสกปรกแค่ไหนก็ต้องตามขยี้ศัตรูให้เละจนตาย <laughs> คนตายน่ะมันคือคนผิดเว้ยนี่คือสิ่งที่แซลลี่สอนไว้ <laughs> แซลลี่เหรอที่จริงอ่ะจบแค่เปียกนั่นเท่านั้นก็ดีอยู่แล้ว เป็นเพราะพวกแกน่ะอยากแก้แค้นเองนะเว้ยเออ เออเออ แกแกพูดว่ายังไงนะเนี่ย ยังกับว่าพวกแกหมายหัวฮิโรโตะเอาไว้แล้วแต่แรกจากนั้นล่ะก็เออสิวะอะอะไรนะว่ายังไงนะเออเอ้ย อะไรวะเนี่ย พูดอะไรเนี่ยฟังเข้าใจยากชะมัดเลยที่พวกแกไปพบฮิโรโตะกับพวกคุณ Maeda ที่สถานีรถไฟมันเป็นแค่เรื่องบังเอิญไม่ใช่เหรอ พูดมากนะโนหูเว้ยตายซะเถอะนะเออเฮ้ยช่อเออเอบิฮาร่าชั่วชั่วชั่ว <laughs> ไงล่ะเดี้ยงแล้วหรือไง เอ๊ะเอ๊ะเออ อืมเออเฮ้ยไอไอตัวใหญ่ เอออิชิมัสึ เออ ปล่อยมือเดี๋ยวนี้นะ เจ้าโง่ ใครจะโง่ปล่อยเหยื่อดีๆแบบนี้เล่าถึงตายก็ไม่ยอมปล่อยหรอกเว้ย ปล่อยเฮ้ยไม่ปล่อยอืมเอ้ยเออเออ จ้า เอ้ยจ้าเออลอยเลยเออ นี่ เออเออ หลีกไปอิชิมัสึเออเออเออเฮ้ยจ้าชั่วเออ เออเอ้ยเออ เออ เออ ชั่วจ้า
เอ๊ะ
อืม
อา คุณชิราอิ
<laughs>
คุณชิราอิ
อืมเปิดไฟก่อนนะ ไม่เป็นไรใช่ไหมะจีอากิจัง
คุณชิราอิ <laughs> เอ๊ะ คุณชิราอิ ข้างหลังค่ะ ข้างหลัง
เอ้ย
เอ๊ะ คุณชิราอิ
คนที่อยู่กับเธอนั่นมันเออ
เอ่อ นาคาตะคุงเหรอ
เออเจ้านั่นแหละ มันน่ะโดนลุมอัดไปแล้วใช่ไหมแต่เพราะเจ้าพวกนี้ดันปล่อยมันไว้แล้วมานี่เลย มันเลยต้องโดนฉันสั่งสอนกันคนละตุบสองตุบเนี่ยนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
อ่ะอ่ะไฟแช็กครับ อืม
เออคุณชิระอิ
ให้ตายเถอะนะถ้าเกิดเรื่องแดงถึงตำรวจแล้วก็ทำยังไงฮะ มีแต่พวกงี่เง่าไร้สมองทั้งนั้นเลยนะพวกแกเนี่ย เออ <laughs> ขอโทษด้วยครับ ตลกนักหรือไงฮะ แกเนี่ย
เอ๊ะ
อ่า แก้เชือกก่อนนะ อ่า พวกแกไสหัวไปได้แล้ว ช่วยเอาเบาะรองเข้ามาด้วยนะเว้ย เออ ครับผม
เออคุณชิระอิ
โทษทีนะ ที่ทำให้เธอต้องเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้นะ ถ้าเธอยอมตกหลุมรักฉันตั้งแต่แรกตามแผนแล้วก็ ทุกอย่างก็ไม่ต้องจบลงในสภาพแบบนี้หรอกนะ อืม
เอ๊ะ แล้วเฝือกล่ะ
เฟือกเหรอ ไม่มีของแบบนั้นแต่แรกอยู่แล้ว คิดว่าหลังจากนั้นฉันจะบ้าไปโรงพยาบาลจริงๆอย่างนั้นเหรอ <laughs> ทุกอย่างนะอุตส่าห์เป็นไปตามบทที่ฉันแต่งแต้มขึ้นมาแล้วนะ แล้วฉันน่ะให้พวกนั้นแกล้งเล่นละครเป็นว่าทำให้ซี่โครงฉันหักเนี่ย แถมลงทุนขนาดขโมยสมุดนักเรียนสร้างโอกาสกว่าจะได้พบเธออีกครั้ง อุตส่าห์ยอมเหนื่อยเดินทางไกลถึงคิจิโยจิเพื่อที่จะไปพบเธอ หนำซ้ำยังยอมเล่นละครทำเป็นคอยปกป้องเธอ ยอมไปโยโกฮาม่ากับเธอ เพื่อไปห้าม Maeda อีกด้วย ลงทุนขนาดนี้แล้วนะ เธอนี่มันผู้หญิงเลือดเย็นจริงๆนะ
เอ๊ะ คุณชิระอิ
เอามาให้แล้วครับ เบาะครับผม โอเคหรือยังครับ แซลลี่ <laughs>